นี่ครับพี่น้องผมจับได้แล้วครับ จับใส่กระแป้งเลยแหละครับผมไม่รู้ว่างูหยังเลยพี่น้อง รู้ว่าในใจว่าเป็นงูหยังครับ เอาเขาไปปล่อยเลยละ นี่ครับเอาขาด ขาดเขี้ยวตัวเขาใส่กับ ใส่ถังสีครับ โอ้ย สั่นไปพี่น้องหัวใจเต้นตึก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 อยู่ โอ้ยเหมือนได้คนเอ้ย กำลังเห็นงานเพื่อนๆเลย ดีนะเขาบ่โดดชกผมครับพี่น้อง ผู้ใดรู้ว่าเป็นงูหยังเนี่ยคอมเมนต์มาได้พี่น้องนะครับเด้อ ผมไม่แน่ใจว่าเป็นงูหยังครับ ตัวเขาเหลี่ยมๆไหม แต่ก็ตอนที่ว่า ผมเอาอันเอาคาดขวดขวดเขามาเนี่ยเขาเขาอันเขาเลื่อยเลี้ยวอยู่ครับพี่น้อง ไม่แน่ใจว่าเป็นงูหยังครับ อันท่านผู้ใดทราบกับคอมเมนต์มาได้พี่น้องนะครับเด้อ เอ้ยน่ากลัวมาก